ขอให้โชคดีเก็บรักษาไว้ให้ดีนะลูกนะ
ก้มลงกราบหลวงตา เอ๋ยข้าลาไป เงย
พี่ยอด
สุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดมาก
ยังไม่จบเลยเจ๊ หลับหมอ
ปัง ก็แค่เพลิดเพลินจน หนังตามันหย่อนน่ะ
พี่ยอด แล้วทำไมคนดูน้อยจังอ่ะ นาคิดว่าคนแถวนี้ก็จะชอบดูลิเกซะอีก
ก็คงเป็นเพราะวันแรกละมั้ง ต้อง
เขาเล่นเรื่องอะไรกันอ่ะ
จันทโครบ
ถึงไหนละ
จันทโครบเพิ่งได้พระอบแก้วมาจากตาฤาษี
เฮ้ย โมไลไม่ออกเหรอชั่วโมงกว่าแล้วนะ
ฉันหลับไป2 งีบแล้วแกนานมากขอบอก
นี่ไงมาแล้ว เอ้า ผู้ชายเหรอ
ใช่ไง
Boom ba bi boom ba bi boom bi boom boom bi ba bi boom ba bi boom ba bi boom bi boom boom ba bi boom ba bi boom ba bi boom bi boom boom ba bi boom boo bi boo boom ba bi boom ba bi boom bi boom boom ba bi boom ba bi boom ba bi boom bi boom boom ba bi boom ba bi boom ba bi boom bi boom boom ba bi boom. ครอบครัวตัวละคร
พ่อคะ พ่อสินใช่ไหมคะ
ใช่ครับสวัสดีครับผมสิน ต้องขอขอบคุณด้วยครับ ที่ให้ผมมาเล่นที่นี่ คือ
ยินดีค่ะคุณพ่อ
นี่ลูกชายของผมเจ้าสน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร
ปกติไม่ค่อยได้เข้าวัดหรอกค่ะ
แหม ไอ้สน เวลาเล่นหน้าเวทีต้องร้องผิดคีย์เนาะ พอเวลานี้ร้องเสียงใสเชียว
มันเป็น feeling พ่อโหพ่อว่าแต่ผมแล้วที่พ่อล่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นสูงเดี๋ยวก็ลงต่ำ
โอ้โหนี่
อะไรพี่ชาติ
กว่าจะจับคีย์ได้นู่นปาเข้าไปครึ่งเรื่องโอ้ อะ สวัสดีจ้ะพี่ชื่อชาติจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่ชาติ
เออนี่
อะไรอีกอะ
เวลาเล่นอะ เคี่ยวกว่าฉันอะ อ่อนโยนหน่อยดิวะ แม่
โอ้พี่ ผมก็พยายามอยู่อะแต่พอเห็นหน้าพี่ทีไรนะเสียสมาธิทุกทีไม่รู้ว่าคนหรือนกแก้วดิ
มึงคิดว่าชาติชอบมากหรือไงจ๊ะสน แต่ที่ต้องแต่งก็เพราะว่าฉันต้องทำ ฮึ มึงอ่ะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองไอ้สน เฮ้ย
เอ๊ะใครบอกเราไม่ดีก็ผีโทษกอง
เออ พวกมึงมาก็ดีแล้ว
อะไรกับพ่อ
วันนี้เป็นอะไรเล่นไม่เข้ากันเลย ย่องแยงย่องแยงอะไรก็ไม่รู้ฮะ
เอาเฮ้ยขอโทษจริงว่ะเฮ้ย
พ่อเมื่อคืนฉันไปโกงกันมานิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
โอ้นิดเดียวไอเอสเมื่อคืนนี้นะกูเห็นไอ้จอนกลับมาตั้งตี 4เนี่ยพ่อ โกหก
ครับ
ข้าบอกแล้วใช่ไหมก่อนเล่นห้ามไปเที่ยว นี่คงจะเมากันมาสิ
ไม่ได้ไปเที่ยวพ่อฉันไปกินเหล้า
กินเหล้า
ดีนะวันเนี้ยฉันลำอ่ะดาบไม่ไปแทงหน้าคนดูเข้าก็บุญนักหนาแล้ว
ใช่
พวกเองดูสิ วงหายไปเกือบครึ่ง กูก็นึกว่าหาโรงไม่เจอ
พ่ออย่าว่าผมอย่างนี้นะพ่อ ผมขอไปโก้งหน่อยว่ะไม่ไหวต้องถอนหน่อยไปพวกเราไป
พ่อ ไปเลยครับพ่อไปละสน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย พ่อไม่ห้ามมันหน่อยอะพ่อเฮ้ย
เอาละนะ มึงไม่เห็นหรือไงวันนี้ต้องย้อมใจหน่อยคนดูมีแค่นี้ ถ้ารู้งี้นะเว้ย ไปเล่นที่ป่าช้าดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดไงไอ้ชัด
งั้นหนูเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ คือหนูมีเรื่องจะมาคุยกับพ่อค่ะ เรื่องการแสดงอะค่ะพ่อ พ่อคะ
ครับ
นามีข้อเสนอพิเศษมาให้พ่อค่ะ นาจะให้พ่อเช่าโรงละครของนาแค่ครึ่งราคาค่ะ
หนูนาจ๊ะ หนูนาเป็นคนใจดีมากเลยเคยมีใครบอกแบบนี้กับหนูนาบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ถ้าไม่เคยนะครับ พี่ก็จะขอบอกน้องนาตรงนี้เลยนะครับว่าน้องนาเนี่ยเป็นคนใจดีมากเลย
สน คือ ผมคงจะรับไว้ไม่ได้หรอกครับ คือ ผมเกรงใจนะครับเหมือนกับพวกเรา เอาเปรียบน้องนา
ไม่เลยค่ะพ่อคือนาโอเคค่ะนาไม่ได้คิดอย่างนั้นแน่ๆค่ะ
พ่อ น้องเขาโอเค น้องเป็นคนดี ผู้หญิงใจดีอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร
ไอ้สนมึงนี่นะ
อะไรพ่อ
คือต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเกรงใจอะครับ
งั้นเอางี้ค่ะถ้าเกิดพ่อไม่รับข้อเสนอของนานาจะคิดพ่อรอบละ 4,500 วันนี้พ่อขายบัตรได้กี่ใบอะ
ได้8 ใบจ้ะ ใบละ70 บาท
ฮะ มึงพาช่วย ค่าเข้าคณะมันยังไม่พอเลยนะพ่อ
พ่อคะ ทำตามที่นาบอกเถอะค่ะ ไม่มีใครรู้หรอกเราเป็นแค่3 คน แต่ว่า มีอีกเรื่องหนึ่งที่นาอยากจะคุยด้วยอะค่ะ
มันนานไปเหรอครับ
นานค่ะ ถ้านานกว่านี้นาว่าเป็นลมแน่เลยค่ะ คือพ่อคะ3 ชั่วโมงเนี่ยมันนานนานนะคะ
แล้วน้องนามีอะไรจะแนะนำครับ
แต่เมื่อก่อนลิเกเขาก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
ใช่
พอคนดูจะลุกไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าว จะไปไหนพอเขากลับมาเขาก็ดูต่อกันรู้เรื่อง
แล้วเรื่องมุกนี่ก็เปลี่ยนบ้างก็ได้นะคะคือมันแป๊กอะค่ะ
แต่
ขอโทษค่ะ
เมื่อก่อนเขาก็ขำกันนะครับ
พี่สนคะคือตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะนาว่าเราอาจจะต้องหาเทคนิคใหม่ๆใส่ลงไปให้มันนะคะ
มันต้องประยุกต์ไอเดียใหม่พ่อ มันต้องเพิ่มสีสันเข้าไปใส่ดนตรีใหม่
ยุคนี้สมัยนี้ เราต้องเอาใจพวกเด็กวัยรุ่น
ถูกเราต้องเน้นแพ็กเกจจิ้งจะได้น่าดูน่าซื้อและน่ากิน
เออใช่เราต้องทำให้คุ้นหูคุ้นตา
ใช่ค่ะพ่อเราต้องให้มันร่วมสมัยขึ้นนะคะแล้วก็เราต้องดูว่าลูกค้าต้องการอะไรเราถึงต้องทำอย่างนั้นค่ะ
ใช่ พ่อเห็นด้วยตอนนี้คนที่ใช้ตังง่ายที่สุดก็คือวัยรุ่น
ถูกต้องค่ะดังนั้นนี่ค่ะพ่อเราต้องหาอะไรพิเศษใส่ลงไปในการแสดงของเราด้วยค่ะไอ้พวกเรื่อง Special Effect เนี่ยน่าถนัดเดี๋ยวนาช่วยเองค่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
เอางี้ก่อนพ่อ
ฮะ
ผมเสนอ ลิเกแรป โยโย่
เออเข้าท่าเข้าท่า
พ่อหนูมี เกาหลีกำลัง in trend กำลังมาทุกยุคทุกสมัย 안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요
โยไปฟังค่ะนาว่านะคะสมัยนี้มันต้องร็อกค่ะพ่อร็อกเท่านั้นร็อกร็อกนี่มันได้ Let's rock ค่ะ
โอ้โหกินไปสักที
เข้าท่าเนาะหนูหน้าเข้าท่าเข้าท่าเอาละเอาละ
สนุกดีออก
ใช้ได้ทุกคนความคิดเอาลองดู
โยโยโย
ไม่เอาร็อกค่ะพ่อร็อก
เอาเลยค่ะพ่อ
พระอบ จะพบกับโมรา เปิดพระอบ จะพบกับโมรา โอโมราโมรายังไม่มา โอโอ โมรา โอโมรา โมรายังไม่มา โอโมรา โอโมรา เจ้ามาจากที่ใด สวยบาดใจจริงนะแม่โมรา โอโมรา เธอเป็นเหมือนนางฟ้า โอ้โห โม รา
โจรป่าต้องการนางโมรา และต้องการนางโมรา ถ้ากลัวตายกลัวตายวายชีวาส่งนางโมรา คืนมากับฉัน ซาลาเอโย
สุดยอดเลยพี่สอน
เยอะดิแก
โอเคนะอันนี้โอเค
สุดยอด
เป็นไงเป็นไงไอเดียเขา
โย โย โยโย ไอ้โจรป่ากูจะฆ่ามึงเสียมึงจะมาแย่งเมียกูได้ยังไงอ้าว
ก็แฟนของมึงสวยนะกูเห็นแล้วรักกูจะแย่งทำไมโยโย
งั้นเชิญทั้งสองคนนั้นหยิบดาบขึ้นมาฟันสู้กับฉันได้โย โยโย โย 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 โยโย โย What's up? ขอเสียงหน่อยแล้ว โมราโมราเปิดผ้าออกจากพบกับเธอนั่นโมราโมราเปิดผ้าออกจากพบกับเธอนั่นโมราโมรา โมราโมรา ขอเสียงแฟนคลับจันทโคเล่าได้แล้ว
อย่างนี้อยู่ได้ อย่างนี้เขาท่า
พ่อ
เออ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็เข้าห้องข้างๆไปก่อนสิวะ
ผมไม่อยากเล่นลิเกแล้วผมอยากกลับบ้าน
เออกลับไปเลย เฮ้ย ไอ้สนกลับไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อก่อน สน
พี่คะ เฮ้ย
โทษนะคะ หนูอยากถามเรื่องลิเก สะดวกคุยไหมคะ
สะดวกค่ะ ว่าไงคะ
คือหนูอยากถามว่าที่นี่เล่นลิเกหรือเปล่าคะ
อ้าว ก็เมื่อกี้ไงคะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ลิเก มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณยายเนี่ย เป็นแฟนลิเกนะ แล้วก็เคยเป็นครูสอนลิเกมาก่อน
อะไรของเองอ่ะ เองไม่เล่นแล้วใครจะเล่น
พ่อ ถ้าพ่อทำอย่างนี้นะ ผมไม่เอาด้วยอ่ะนี่มันไม่ใช่ลิเกแล้วพ่อ
เองเห็นเงินไหม คนดูเขา happy เองจะคิดมากไปทำไมวะ
คนดู happy แต่ผมไม่ happy นะพ่อ ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นลิเก
สน เองลองคิดดูนะ
สมัยนี้รีบกันไปหมด ดูอะไรก็ต้องหวือหวา ตื่นเต้น ล่อแหลม ทำให้คนมักง่าย
เดี๋ยวนี้คนดูเขาทันสมัย เขาชอบสนุกตื่นเต้น เราต้องใช้ภาษาที่เขาเข้าใจได้ เพื่อเขาจะได้
เขาจะได้ซื้อตั๋วดูเรา
สน
เราต้องเอาใจเขา ต้องตามใจเขาขนาดไหนอะพ่อ
เองต้องเข้าใจนะ เขามาดูเรา เขาได้ความบันเทิง แต่เราได้ตังค์ ก็แค่ปรับเปลี่ยนมันตามกระแสเท่านั้น
ดัดแปลงน่ะเพื่อเอาใจคน แล้วแบบนี้เนี่ย มันยังจะเป็นลิเกอีกเหรอพ่อ
สน สน
ยายก็แค่อยากจะมาดูลิเกแค่นั้น ไป แก้ว
สน สน เอ็งอย่าดื้อได้ไหมวะ พ่อพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด หรือเอ็งต้องการ ให้พ่อขอร้อง ให้พ่อไหว้เอง เอ็งต้องการอะไร
พ่อ ผมก็แค่อยากเล่นลิเกนะพ่อ พ่อเข้าใจไหมพ่อ พ่อไม่เคยสอนให้ผมมาเล่นอะไรแบบนี้ พ่อเคยถามความรู้สึกผมบ้างไหมพ่อแกพ่อถามไอ้เอสมันบ้างไหม ว่าให้มันมาเขียนหน้าดาวแบบนี้นะมันชอบไหมพ่อ แล้วดูไอ้ชาติสิ พ่อเคยถามมันบ้างไหมพ่อ พ่อดู นี่อะพ่อลิเก วันนี้ผมต้องแต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยแล้ววันหน้าพ่อ ผมไม่ต้องหน้าด้านแต่งอะไรที่มันยิ่งกว่านี้อีกหรอ
ไอ้สน มึงกำลังด่ากูหน้าด้าน มึงว่าพ่อหน้าด้าน ได้ ถ้ามึงคิดว่ามึงสูงส่งนะ ไป มึงอยากไปไหนก็ไป แล้วไม่ต้องกลับมา ไป
ลาแล้วพ่อ
ไอ้สน ไอ้สน ไม่ต้องอยู่กับกู เลิกเลิกไปให้หมดเลิกเลิกเลิกไม่ต้องเล่นพอไป
สวยแล้วพายุเข้า
เป็นไงอะไอเดียพี่อะ
แล้วของแกไอ้เกาหลงเกาหลีอะไรเคป๊อปอะไรอะ
แล้วตัวเองฮิปฮอปแรปโย่อะ โอ้
ล็อกอะ
เคลียร์เองก็ได้ พ่อคะ พ่อ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าลูก พ่อขึ้นบันไดมาหน่อยแทบตาย เหนื่อยไม่รู้อุตริจะขึ้นมาทำไม
แล้วไปไล่สวนเขาแบบนี้ถ้าเกิดเขาไปพ่อจะทำยังไงคะ
พ่อก็คงต้องเล่นเองแล้วครับ
เล่น พ่อจะเล่นต่อแบบไหนคะแบบเหมือนเดิมหรือแบบที่พ่อเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้ จะมีสักกี่คนสนใจลิเก เดี๋ยวนี้เขามีทีวี มีหนัง ดูอินเทอร์เน็ต แล้วก็ยัง เฟซบุ๊ก ลิเกเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้
เอาเนี่ยไงไปสู้ ยังมีอยู่หรือเปล่าพ่อ ถ้ามันใกล้หมดแล้วนะเดี๋ยวผมแบ่งให้ ผมเนี่ยยังมีอีกเยอะ
แม่ ลูกกูนี่มันโคตรลิเกจริงๆว่ะ
ก็ลูกลิเกอ่ะพ่อ พ่อ พวกเราทุกคนน่ะเชื่อฟังพ่อเสมอ ถ้าหากว่าพ่อคิดว่ามันดีว่ามันใช่ แล้วถ้าผมคิดว่ามันใช่นะพ่อ เราก็จะทำ นะ
ขอบใจมากลูก ขอบใจนะหนูนา
จ้า
ขอบคุณมากนะนา
ค่ะ
พ่อมือโคตรนุ่มเลยพ่อ ผู้หญิงมือนุ่มอย่างคุณ
ลิเกได้ไหม
ทำบุญไว้ด้วยอะไร
แน่
อะไรพ่อ
ลิเกเนี่ย แม่
พ่อนิดเดียว
ไอ้ลูกพ่อ โอ้ยมาลูกมา เออ อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
แหม พายุทอร์นาโดมันพัดผ่านมามั้งคะพ่อศิลป์
เออ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปหรือยังไงครับพ่อ
พี่ โอเคแล้ว พ่อ
อ้าว ไอชาติไอเอส
พ่อ พอดีมีน้องคนนึงอ่ะ เขาจะมาสมัครเล่นลิเกกับเราพ่อ
เฮ้ย ใครอะพี่
ก็น้องคนที่มากับยายเมื่อเย็นไง
เฮ้ย แล้วน้องเขาเห็น พ่อสินอาละวาดขนาดนี้เขายังอยากจะรวมกลุ่มอยู่อีกเหรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้ล่ะแต่ที่รู้ๆฉันไม่ต้องเป็นโมลาแล้ว สุดยอด
เอ้ยรับคนเข้ามาซีซัว เกิดร้องไม่เป็นขึ้นมาทำไงวะ
โอ้พ่อ น้องอ่ะเขาได้แบบต้องยกนิ้วให้เลยพ่อ
ยกนิ้วไหนวะไอเอส
นิ้วโป้งไงครับพ่อ
จริงค่ะจริงเพราะว่าตอนที่น้องเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะคะว่ายายเขาเป็นครูสอนลิเกเก่า
ระวังนะ ถ้าเล่นไม่ได้เดี๋ยวพ่อพังฉากอีกนะ
โอ้จะดีเหรอพ่อ
ถ้าพังก็เก็บ
เอา
สบายละคราวนี้
มาแรงเลยแรงแรง เก็บเก็บเก็บช่วยเก็บ เอา พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วจะสนเอ้ย
ครับพ่อ
พาทุกคนไปเลี้ยงหน่อยไปลูกไป
เอาพวกเราไปหาอะไรกินกันไป
ไว้ตรงนี้แหละ
ผมมีร้านอร่อยแนะนำอยู่ใกล้ๆนี้กำลังหาเจ้ามืออยู่พอดีเลย
แกจะไป
คุณสน
ไป
ไป
เลยไม่ต้อง
เรื่องกินขอให้บอกพี่ต้นเลยนะ
ก่อนเลยนะ
เอ้า พ่อไม่ไปเหรอคะ
ไปก่อนเถอะลูกเดี๋ยวพ่อตามไป
ค่ะ
พ่อ
มีอะไร
ดูนี่ นะเกาหลีรุ่นใหม่ แนวใหม่กำลังมาเลยนะ แหม เราเล่น
ล้อเล่นเนาะ
ไปพ่อกินข้าวกัน
เดี๋ยวพ่อตามไปลูก
เร็วนะพ่อ
รุ่นใหม่ อย่างนี้เปล่าวะ โอ้ไม่รอดไม่รอด
พ่อฮะโตขึ้นสนอยากเล่นลิเกเก่งเหมือนพ่อครับ
บูบิบูบุม ครอบครัวตัวละคร